ฮะ แม่ไปเล่นเปล่าแม่เล่นได้เลยนะเนี่ย ฮอกกี้ กินแหละปะ ถือฉลองคนละใบ
ลูกค้าสนใจเป็นบุฟเฟ่ต์เลือกราคาคะ
อ่าอาราคานะคะบุฟเฟ่ต์มันไม่มีนี่ใช่ไหมคะเป็ดอะไรอย่างเงี้ย
มีค่ะได้เป็ดปักกิ่งด้วยดูก่อนก็ได้นะคะ
อ๋อ
จะได้ติ่มซำทางเล่มนี้ด้วย
อันนี้ไม่เอาหรอก
อืม
เพราะว่าเราเรา เรากินไม่ไหวนะบุฟเฟ่ต์ตอนเนี้ย กินบุฟเฟ่ต์ไม่ไหว
ไม่ ไม่ต้องบุฟเฟ่ต์หรอก
ไม่เอา เดี๋ยวลองชิมซิว่าระหว่างไปกินที่ ไปกินที่เยาวราชกับกินที่นี่อันไหนจะอร่อยกว่ากัน
อ่ะอันนี้คือ อ่ากินได้เลย
เดี๋ยวลองชิมว่าที่นี่กรอบไหม
อืม
ใหม่เดี๋ยวก่อนวิดีโอนะคะคุณแม่ค่ะ มันต้องคลุกกันมาไง
อืม
ใช่ เดี๋ยวเราบอกบอก นิวอะสิบอก ตอนนี้นะคะเราก็กินเสร็จแล้วอร่อยไหมคะ อร่อยจ้า อร่อยไหมคะ
อิ่มเลยครับ
อิ่มเลย เป็ดก็โอเคนะใช้ได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เราก็มาดูอะไรดูอะไรกันอยู่คะ วันแม่ นี่ทะเล เอฟสเก็ต ก็ลองมาทานดูนะคะ ติ่มซำก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่เป็ดก็กรอบอยู่ค่ะ
ไม่ได้นานมากนะงั้นจะแค่ทำเตาถ่าน คนน้อยเนี่ย